ประเทศไทยจะเดินหน้าหรือถอยหลัง คุณอยากให้ประเทศไทยเดินไปทางไหน ในวันที่เราบอบช้ำมามากจากสิ่งเหล่านี้ แต่เราก็ผ่านมันมาได้ ฟื้นตัวจากที่ใกล้ตาย ตอนนี้ประเทศไทยเข้าสู่สภาวะปกติ และกำลังฟื้นฟูขึ้นเรื่อยๆ ไม่ว่าจะเป็น เศรษฐกิจ สังคม ความมั่นคง และการต่างประเทศ ประเทศสุขภาพดีขึ้น แต่ก็ยังไม่แข็งแรงพอ เรายังไม่ได้ภาคภูมิใจในประเทศของเรา มาย้อนอดีตกันหน่อยดีกว่า คุณรู้ไหมว่าประเทศไทยเคยเป็นมหาอำนาจด้านการขนส่งระบบราง เรามีรถจักรดีเซลเป็นประเทศแรกในเอเชีย จนญี่ปุ่นต้องมาดูงาน เราผ่านการปฏิรูปครั้งใหญ่ เพื่อให้ประชาชนอยู่ดีกินดี คนไทยทุกคนภาคภูมิใจ แต่จากยุคสู่ยุค การคอร์รัปชันกลับทำให้ประเทศเดินช้าลง แล้วเราจะกลับคืนไปสู่จุดที่เฟื่องฟูอีกครั้งได้อย่างไร มาดูวิวัฒนาการการเปลี่ยนแปลงทางเศรษฐกิจและสังคมของประเทศไทย เราเริ่มต้นจากเกษตรกรรมและหัตถกรรม มาเป็นอุตสาหกรรมเบามากขึ้น มีสินค้าของเราเอง ต่อมาก็มีต่างชาติมาลงทุนอุตสาหกรรมหนัก ในขณะที่เราก็เริ่มขยายธุรกิจไปต่างประเทศ และซื้อเทคโนโลยีจากต่างประเทศเข้ามาขยายกำลังการผลิต แต่ทำไมจนถึงวันนี้เรายังคงเป็นประเทศรายได้ปานกลาง ที่มีความเหลื่อมล้ำในสังคม มันเป็นเพราะอะไร เพราะเราเหมือนจะทันสมัย แต่เราไม่พัฒนา เหมือนจะดูดี แต่เราก็ยังไม่แข็งแรง ต่างชาติมาลงทุนมากมาย แต่คนไทยไม่ได้อะไร เพราะเรามัวแต่เน้นการส่งออก จนลืมสร้างรากฐานที่แข็งแรงภายในประเทศของเราก่อน กลายเป็นการเติบโตแบบรากแขนง ไม่มีรากฐานที่มั่นคงจากภายใน เราจะปล่อยให้ประเทศไทยอยู่แบบนี้หรือ นี่คือเวลาที่คนไทยทุกคนจะช่วยกันก้าวข้ามไปสู่ Thailand 4.0 ด้วยกัน Thailand 4.0 คือหลักการขับเคลื่อนประเทศไทยสู่ความมั่นคง มั่งคั่ง ยั่งยืน มีความเข้มแข็งจากภายใน และสามารถเชื่อมโยงไปสู่ประชาคมโลก โดยปิดช่องว่างของรายได้ และไม่ทิ้งใครอยู่ข้างหลัง ทำให้มีความอยู่ดีกินดีกระจายสู่ทั้งประเทศ และไม่ทำลายสิ่งแวดล้อม นี่คือตัวอย่างของการพัฒนาอย่างยั่งยืนของ Thailand 4.0 จากเกษตรกรที่พยายามปลูกผลไม้หลากชนิด แต่ก็ยังคงมีรายได้น้อย เพราะการเพาะปลูกขึ้นอยู่กับดินฟ้าอากาศ และเงินที่ได้ต้องนำไปซื้อปุ๋ยเคมี แต่หลังจากที่เข้ารับการอบรม GAP มีความรู้เพิ่มขึ้น สามารถผลิตปุ๋ยชีวภาพได้เอง จนกลายเป็นผลผลิตที่ทำให้ชุมชนมีรายได้มากขึ้น ซึ่งเกษตรกรยังสามารถนำผลผลิตมาต่อยอดไปสู่ธุรกิจได้ ด้วยความช่วยเหลือจากบริษัทประชารัฐรักสามัคคีประจำจังหวัดทำให้มีบรรจุภัณฑ์ที่ทันสมัย มีนวัตกรรมที่สร้างมูลค่าเพิ่มให้กับสินค้า โดยมีการบริหารจัดการที่เป็นระบบตลอดต้นทาง กลางทางและปลายทาง นี่แหละที่มาว่าทำไมเราต้องเปลี่ยน ไม่ใช่เพียงภาคการเกษตรเท่านั้น แต่ Thailand 4.0 จะพัฒนาแบบบูรณาการ เพื่อสร้างความสมดุลทั้งด้านการศึกษา เศรษฐกิจ สังคม และสิ่งแวดล้อม Thailand 4.0 จะทำให้ชุมชน ธุรกิจทุกขนาด และประชาชนทุกพื้นที่ ยืนอยู่บนขาของตัวเองได้ตามหลักปรัชญาเศรษฐกิจพอเพียง SME และธุรกิจของคนไทยเติบโต ชุมชนเข้มแข็ง ปิดช่องว่างระหว่างเมืองกับท้องถิ่น เพราะชุมชนมีรายได้สูงขึ้น ไม่ต้องย้ายเข้าเมืองใหญ่อีกต่อไป และนี่คือบทสรุปของ Thailand 4.0 เราจะมีรากแก้วที่แข็งแรง ทนต่อทุกสภาวะการเปลี่ยนแปลง หรือผลกระทบทั้งด้านเศรษฐกิจและสังคมจากภายนอกและภายใน รากแก้วนี้เอง คือคนไทย 4.0 ที่มีความรู้ ความคิดสร้างสรรค์ ลงมือสร้างนวัตกรรมด้วยตนเอง คิดถึงส่วนรวมมีแต่ความอยู่ดีกินดี คนไทยทุกภาคส่วนช่วยเหลือเกื้อกูลกัน ผ่านการสานพลังประชารัฐ ร่วมกันถักทอสังคมที่แข็งแรง จนเกิดเป็นลำต้นที่มั่นคง มีสังคมที่เป็นธรรม เป็นสังคมแห่งโอกาส เต็มไปด้วยคนที่มีความสามารถ คนไทยทุกคนจะรู้จักเติม รู้จักพอ และรู้จักปัน โดยมีเป้าหมายร่วมกันคือ ความมั่นคง มั่งคั่ง และยั่งยืน นี่แหละ Thailand 4.0 และคุณคือหนึ่งในนั้น มาเริ่มเป็นคนไทย 4.0 ไปด้วยกัน